สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับคลิป showcase ในส่วนของตัวละครของ Jinwoo ระดับ Guardian นะครับ ผมไปทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ นี่ก็คือ cosmetic ที่ผมใส่อยู่นะครับ ของเป็นของ Jinwoo เนาะซึ่งมีผมแต่ว่ามันก็หลุดออกมาจากหัวตัวละครหน้าหล่อๆของผมด้วย อย่างที่เห็นครับ แล้วก็ผมยาวเนาะ cosmetic ของ Jinwoo ของ Anime Guardians ก็จะเป็น Jinwoo ที่มีผมยาวลงมาเนาะน่าจะทำให้มีความ unique จะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลืมบอกไปว่าในส่วนของ Jinwoo ก็ทำได้ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวละคร Jinwoo นะครับ จะอยู่ในนี่เลย ในส่วนของ summon นะครับ ตู้ปกตินั่นแหละ แต่ว่าก็ใช้ดวงนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ ไหนวะ ตู้นี้ ตู้นี้ครับผม แล้วก็นี่ด้วย Jinwoo ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเปิด Jinwoo ก็เตรียมเพชรไว้เยอะนะครับ แล้วก็หาในส่วนของน้ำยา Super Lucky Potion แล้ว Lucky Potion มาแล้วก็กระดกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ปล่อยไหลไปยาวๆเลย ระหว่างสุ่มถ้าเกิดกลัวในส่วนของตัวละครนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะเต็มช่องก็ติ๊กขายพวก unit ไว้ หรือว่าพวก Auto Convert to Trade ไว้อะไรเงี้ยครับ ก็จะทำให้ประหยัดการใช้ช่องในส่วนของ Unit Stock เพิ่มขึ้นไปเนาะ หมายถึงว่าประหยัดในส่วนของ Unit Stock ครับ เพราะว่าตัวละครที่มันโดน summon มาที่เป็นตัว mythic มันก็จะโดนย่อยไปนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของวิธีทำ Jinwoo เนาะ วิธีทำ Jinwoo เอาคร่าวๆแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้เป็นวัน showcase ของตัวละครเนาะเนี่ยเราเดินมาตรงที่ส่วน Allies นะครับ ตรง spawn เนาะ ส่วน Jinwoo ก็จะยืนอยู่ตรงนี้ มาถึงเราก็ accept quest เขาไปก่อนนะครับปุ๊บ หลังจากเรา accept quest ไปอ่ะ คุณก็จะต้องไปลงในส่วนของ raid นะครับคร่าวๆนะ ด่าน Orc Castle นะครับหนึ่งครั้งให้ผ่านนะครับ แล้วคุณก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าประตูในส่วนของ raid เจจูมา ดังนั้นคุณเอา raid เจจูครับไปเล่นให้ drop อันนี้อย่างละสองอัน หัวของอีกิตแล้วก็ดาบของอีกิตแล้วก็เวลของอีกิตนะครับผ้าคลุม แล้วก็มีปีกของเบลุเนาะแขนแล้วก็หัวของเบลุนะครับ แล้วก็ Emperor Shadow Orb นี่ไม่จำเป็นต้องลุ้นนะครับว่าได้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมัน craft ได้ที่หลังเนาะก็คือได้มาก็ถือว่าดีถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้นะครับปุ๊บหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ต้องสังเวยในส่วนของอีกิตแล้วก็เบลุที่ อีโว แล้วนะครับ เพื่อที่จะทำ Abyss at Born นะครับ มันคือหัวขั้นสุดท้ายในส่วนของการทำ Jinwoo นะครับ นี่น่าจะเป็นของที่ทำยากที่สุดในส่วนของ Jinwoo แล้วแต่ไม่ได้ยากขนาดเวอร์วังนะ โอเคมาดูในส่วนของตัวอีกิตกับเบลุได้มายังไงก็ได้มาอย่างนี้เลยครับ craft มาใช่ไหมครับปุ๊บพอ craft เสร็จอะครับไอ้สองตัวนี้ต้องเอาไป อีโว เนาะก็ใช้ไอเนี่ยเซตเนี้ยอีกหนึ่งชิ้นนะครับหาเผื่อไว้ด้วยนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทรง Jinwoo และก็วิธีหาคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปชม showcase กันในด่านนะครับว่า Jinwoo จะเป็นยังไงเนาะมาครับที่เก่าเจ้าเดิมเนาะด่านนี้เราก็จะวางตัวเงินก่อนเดี๋ยวเราเจอกันหลังจากวาง Jinwoo เสร็จแล้วกันครับโอเคครับเงินมีเรียบร้อยประมาณหนึ่งเนาะเราก็จะวาง Jinwoo กันไปเลยนี่เลยครับการตีในเลเวลแรกของ Jinwoo นะครับไม่ใช่เลเวลแรกสิเลเวลศูนย์นี่เลย Jinwoo ก็จะโดดเราไปซัดมอนอย่างนี้เลยแล้วก็จะมี summon ออกมาด้วยนะครับ นี่เลย อิงตาม passive ของ Jinwoo นั่นแหละครับแต่เราจะมาอ่าน passive ของ Jinwoo กันเลยนะครับตอนนี้แหละ มาที่อัปเกรดศูนย์น่าจะ run wave ไหวนะ มี skill กดด้วยนะครับในส่วนของ Jinwoo เนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังเนาะมาดูในส่วนของ passive กันก่อนนะอัปเกรด requirement อันนี้คืออัปเกรดห้าเนาะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันมาดูในส่วนของ System Control เลยนะครับก็คือ passive ที่สองเนาะทุกๆครั้งที่ซง Jinwoo นะครับฆ่าศัตรูซง Jinwoo ก็จะ summon นี่เลยอย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับ Shadow Knight เนาะก็คือร่างเงานั่นแหละเดินมาตาม wave นะครับแต่ว่า speed การเดินค่อนข้างที่จะต่ำเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าให้แนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะเอาซง Jinwoo ไปลงด่านยาวๆเงี้ยครับก็ใช้เวลา สักนิดนึงในการลงอะไรครับเพราะว่ากว่าตัวร่างเงาแกจะเดินมาถึงก็ค่อนข้างค่อนข้างนานทีเดียว มาครับไปกันต่อเนาะสูงสุด สิบสอง ตัวเนาะแล้วก็ยิ่งตัวละครที่ Jinwoo summon มามากเท่าไหร่นะครับก็จะ speed ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ไม่บอกด้วยนะครับว่าสูตรคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เขาว่าเนี่ยคำนวณจากเปอร์เซ็นต์ไหนนะครับ speed คำนวณจาก speed ของ Jinwoo หรือเปล่า speed คำนวณจากไอ้บาบาบาพวกนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่บอกเนาะ ต่อไปนะครับ endless evolution นะครับก็คือทุกๆครั้งที่ซง Jinwoo ฆ่าตัวละครนะครับจะบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ damage ถาวรเลยนะครับแล้วก็ไม่มี limit ด้วยหมายความว่ายิ่ง wave ยาว wave นานมากเท่าไหร่ซง Jinwoo ก็จะ เก่งขึ้นเท่านั้นแต่ Jinwoo ก็จะถูกจำกัดด้วยข้อ limit ที่ว่าถึงจะไม่มี limit ก็จริงแต่ว่า attack damage มันจะบวกขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ที่ Jinwoo ฆ่าใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า Jinwoo ฆ่ามอนใน wave นั้นๆไม่ได้อะ damage ก็จะไม่เพิ่มนั่นเองนะครับในส่วนของ damage ของซง Jinwoo เนาะแล้วก็ในส่วนของพวก Shadow Knight ที่ Jinwoo summon มาครับก็จะสเกลตาม damage ปัจจุบันของ Jinwoo นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่มั่นใจว่าคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเพราะว่าดูดิ damage มัน Jinwoo อ่ะคือแสนเก้าใช่ไหมครับแต่ว่าตัว summon อ่ะมันคือ สองแสนสี่ นะครับในส่วนของเลือดเนาะก็ให้เดาน่าจะประมาณว่าเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ของซง Jinwoo นะครับซึ่งหมายความว่า damage หนึ่งแสน ตัว summon ก็จะเลื่อน หนึ่งแสนห้าหมื่น อะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้เลยในส่วนของสอง passive แรกเนาะเราก็จะอัปเกรดกันก่อนเพราะว่ามันจะ require passive ต่อไปในอัปเกรดห้าเนาะมาเลยอัปเกรดแรกครับ ไป หกพัน เจ็ดพันห้าร้อย เก้าพัน หมื่นสอง อัปเกรดขั้นที่สี่ก็จะมี Strike Fear นะครับก็จะเปลี่ยนการโจมตีของเซนซง Jinwoo เนาะมาแต่เรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะไป ฮึบโอเควงกว้างขึ้นนะครับแต่ก็ยังเป็น Circle เอ โอ อี เหมือนเดิมแต่ว่า skill ก็อลังการขึ้นอย่างมหาศาลนี่เลย เข้าไปน่าจะตีหลายฮิตอยู่ครับไม่รู้ว่าเกมนี้มีระบบฮิตหรือเปล่านะแต่ว่าหลายฮิตอยู่นะ เป็นฮิตเหมือนกันว่าทุกคนอย่าดูดิครับ damage เด้งรัวๆเหมือนกันนะน่าจะเป็นฮิตนะครับสักสี่ห้าฮิตได้ ดูจากตาเปล่าๆอะไรเงี้ยครับอืมประมาณนี้เลย โอเคเรามาอัพในส่วนของขั้นที่ห้ากันปุ๊บ พออัพขั้นที่ ห้า เสร็จปุ๊บ passive ต่อไปของ Jinwoo ก็จะปลดล็อกนะครับ นี่เลย Shadow Emperor นะครับ ในการอัปเกรดที่ ห้า หรือว่าขึ้นไปนะครับซง Jinwoo ตีศัตรูนะครับมันจะ slow ศัตรูนะครับ หลังจากตีเนาะเป็นเวลา สอง วิเลย แล้วก็ refresh ได้ทุกครั้งที่ attack นะ หมายความว่ายิ่ง Jinwoo ตีมอนมากเท่าไหร่ก็คือ stack ของ slow ก็จะไม่ลดลงนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าซง Jinwoo ตี สาม วิปุ๊บปุ๊บปุ๊บมัน slow สองวิใช่ไหมครับ มันก็จะมีช่วงหน่วงระหว่างวิหนึ่งอะที่มอนมันจะเดินเร็วขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่า Jinwoo มันตีไม่ถึง สอง วินะครับศัตรูก็จะไม่ slow ตลอดนั่นเอง แต่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะสำหรับ slow ของ Jinwoo ครับ แล้วก็ตัวละครที่ Jinwoo slow ครับจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ไม่รวมถึงบอสเนาะ เดี๋ยวเราจะมาอัพขั้นต่อไปกันปึ๊บ เจ็ด แปด เก้า ขั้นที่ สิบ ก็จะมี Monarch Strike นะครับ ในส่วนของโจมตีขั้นที่ สิบ เนาะ เปลี่ยนการโจมตีนั่นแหละ ไปปึ๊บ ก็จะเป็น Circle Full เอ โอ อี เลย ระยะก็จะเป็น ร้อยยี่สิบ กว่าๆนี่เลยครับ Jinwoo ก็จะตีอย่างนี้ นี่เลยก็คือแกจะไม่พุ่งเข้ามาครับ แกก็จะยืนตีแบบชิวๆเท่ๆ เป็น เอ โอ อี หูอันนี้ก็เกือบจะทั่ว map แล้วนะ ขนาด map ใหญ่ขนาดนี้ นี่เลย แล้วก็ summon แกก็จะเดินมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ามีส่วนที่อยากจะให้ dev เพิ่มอะไรก็คือนี่แหละครับ ข้อเสนอก็คืออยากให้เงาของ Jinwoo มันเดินเร็วขึ้นนิดนึง เพราะถ้าเกิดว่าเอา Jinwoo มาเล่นในด่านอื่นๆแล้วมันเดินไม่ทันมอนเนาะ มันเดินไม่ทัน wave wave มันจะจบก่อนครับ ในส่วนของถ้าเกิดกว่ามอนมันจะเดินมาอะไรเงี้ยกว่าแบบได้เล่น summon ของ Jinwoo ก็คือจบด่านไปแล้วนะครับ ผมลองมาแล้วเป็นในส่วนของหลายๆด่านเหมือนกันนะ ก็คือแบบกว่า summon ของ Jinwoo มันจะแบบเดินมาถึงอ่ะก็คือจบด่านก่อนแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ใช้ guardian ตัวอื่นก็น่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมาครับในส่วนของอัปเกรดสิบเอ็ดเนาะไป สิบสอง ไป สิบสาม เต็มแล้วครับ อัปเกรดสิบสาม ขั้นเต็มนี่โดยประมาณนี้เลยครับ ในส่วนของ skill กดนะครับ Full Alliance นะครับ ตัว Jinwoo จะ summon เปรุที่เป็นร่าง Evo แล้วเนาะที่เราให้ Jinwoo คืนกินไปนะครับ ตอนทำ quest แล้วก็อีกิตด้วยร่าง summon แล้วครับ ก็คือไอ้สองตัวนั้นมันจะมาอยู่ใน Jinwoo เลย หมายความว่าคุณไม่ต้องเอาอีควิด Evo แล้วลงมาในสล็อตแล้วก็เปรุที่ Evo แล้วลงมาในสล็อตนะครับ มันอยู่ในนี้แล้ว มันอยู่ในตัว Jinwoo แล้วครับ ไม่มั่นใจว่า passive จะมาด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวละครมันมาแน่ ในส่วนของ passive ของเปรุที่ Evo แล้วกับอีกิที่ Evo แล้วไม่มั่นใจเลยว่ามาหรือเปล่า ในส่วนของ cooldown ก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า วิหนึ่งเกมใช้ได้ หนึ่ง ครั้งแหละ เรามาดูในส่วนของ Alliance กัน กดสิฮึบ อู้อุ้ย error error อืม เพลง เอาแล้วกู ลิขสิทธิ์ไหม ถ้าเกิดลิขสิทธิ์ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเสียงในส่วนนี้ออกแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่ลิขสิทธิ์ก็เดี๋ยวเราจะจะฟังเพลงกันไป แต่ให้เดาน่าจะโดนแน่นอนอยู่แล้วครับ นี่เลยอีกิก็จะวิ่งมาเวรุก็จะวิ่งมาครับ คลิกดูไม่ได้เนาะ เพราะมันเป็นร่างเงาครับ นี่เลยเลือกก็สเกลตาม passive นั่นแหละ นี่เลยเลือกก็สเกลตาม passive ที่อ่านอ่านไปข้างต้นเนาะ นี่เลย มาดูกันว่าถ้าเกิดว่ามันวิ่งไอ้สองตัวนั้นวิ่งสุดเข้าไปใน wave มันจะหายไปหรือเปล่าเนอะเพราะว่าถ้าเกิดว่า มันหายไปก็กระไรอยู่ จริงๆมันตายได้นะไอ้ตัวพวกเนี้ยถ้าเกิดว่ามันวิ่งชนมอนครับตัวละครในส่วนของ summon ของเกมครับก็คือ เอาเลือดเป็น damage นะครับเนี่ยสมมติไอ้ตัวเนี้ยเลือดสามล้านเนี่ยมันก็คือมี damage สามล้าน มันเดินเข้าไปชนมอนก็คือทำ damage สามล้านแล้วไอ้ตัวนี้ก็จะหายไปเลยนะครับหมายความว่า Jinwoo ก็จะมี damage เพิ่มเติมจาก summon ประมาณเนี้ยสามล้านคูณสิบสองตัวครับโดยประมาณสามล้านสิบสองเท่าไหร่วะทุกคนเนี่ยครับประมาณเพิ่มขึ้นอีก สามสิบหก เอ็ม นะครับอันนี้ตีเป็น damage pure ๆเนาะไอ้เลขเศษผมปัดลงนะครับจริงๆมันมากกว่า อาจจะถึงแบบ สี่สิบถึงห้าสิบ เอ็ม ได้เลย ในส่วนของ summon แล้วก็ยิ่ง wave นานเท่าไหร่ summon Jinwoo ก็ยิ่งเก่งนะครับยิ่งจาก passive มันอะนะ นี่เลยนี่เลยนี่เลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ Jinwoo showcase ครับที่เป็นตัว guardian ทำค่อนข้างยากประมาณนึง แต่ว่าไม่ถึงขั้นยากเกินความสามารถนะครับในส่วนของ Jinwoo เนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ bye.